สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับพี่จูนนะคะ เช่นเคยนะคะ ทุกค่ำคืนนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมที่นี่นะคะ พี่จูนก็จะทำแบบหยุดวันบ้างเว้นวันบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่จูนแบบมีเวลาว่างจริงพี่จูนก็จะมาลงคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ วันนี้พี่จูนก็มีข้อมูลดีๆนะคะ มาฝากทุกคนเช่นเคยค่ะ บางทีนะคะผู้หญิงนะคะ อย่างตัวพี่จูนเองก็เป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรกันงี่เง่านะคะ งี่เง่าเป็นคนเข้าใจยากนะคะคือผู้หญิงซับซ้อนนะคะ ผู้หญิงเราอารมณ์ซับซ้อนขึ้นขึ้นลงลงบางทีก็บ้าบ้าบอบอไม่รู้ทุกคนหรือเปล่าแต่ไม่อาจจะทุกคนหรอกค่ะ เป็นบางคนแต่ว่ามีความรู้สึกว่าอารมณ์ไม่นิ่งเข้าใจไหมอารมณ์ไม่นิ่ง เวลาคิดอะไรชอบคิดเองเออเอง ชอบคิดในสิ่งที่บางครั้งมันเป็นไปไม่ได้ แต่พยายามจะคิดให้มันเป็นไปได้ ความคิดนะคะ ความคิดไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ในบางครั้ง วันนี้นะคะพี่จูนก็จะนำคลิปเกี่ยวกับที่ว่าคุณผู้ชายนะคะเขาพูดออกมา เวลาเขาพูดอะไรออกมา นะคะ คุณผู้ชายเขาก็หมายความตามนั้นอย่างที่เขาพูด อย่างไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบจริงๆนะคะ แต่ถ้าผู้หญิงอ่ะบางครั้งบอกว่าไม่ชอบ แต่ก็ ไม่เป็นไร ก็ได้อะไรประมาณนั้นนะคะ คือคำพูดของคุณผู้ชายนะคะ ที่เขาบอกว่าอย่างนั้นมันไม่ใช่อย่างนี้เขาไม่ชอบ ทุกครั้งที่เขาพูดออกมาจากใจนะมันก็จะเป็นความจริงของเขานะคะ แต่คุณผู้หญิงส่วนมากแล้วเวลาเขาพูดความจริงแล้วคุณจะไม่เชื่อใช่ไหมคะ เพราะว่ามันทำอะไรแบบพฤติกรรมของเขาน่ะทำให้เราไม่เชื่อแล้วก็ทำให้เราไม่ไว้ใจ แต่การที่เขาพูดออกมาอย่างนั้นนะคือมันเป็นความจริงนะคะ ทีนี้พี่จูนก็จะมาในหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ วันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่จูนด้วยนะคะ เพื่อพี่จูนจะได้ทำคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ เมื่อคลิปของพี่จูนมาทุกคนจะได้รับชมกันนะคะ มาเริ่มกันเลยกับหัวข้อที่ 6 คำพูดนะคะ ที่คุณผู้ชายอยากให้คุณผู้หญิงเข้าใจนะคะ ไปที่ข้อแรกเลยค่ะคำว่าไม่ นะคะคำว่าไม่เมื่อเขาบอกว่าเขาไม่ชอบ ไม่กิน ไม่อะไรก็อย่างเขาก็หมายความตามนั้นนะคะ ว่าเขาไม่ต้องการเขาก็ไม่ต้องการจริงๆนะคะ คุณไม่ต้องไปยัดเยียดความต้องการให้เขา แต่ถ้าเกิดว่าเขาอยากได้หรือต้องการขึ้นมาเขาก็จะมาบอกเราว่าเขาต้องการสิ่งนั้น สิ่งนั้นมันใช่สำหรับเขานะคะ ต่อไปนะคะข้อที่2นะคะก็คือไม่มีอะไร นะคะคำว่าไม่มีอะไรเวลาคุณผู้หญิงไปถามคุณผู้ชายเขานะคะว่าสงสัยจังเลยมันมีอะไรหรือเปล่าทำไมมันไม่บอกนะคะ ถ้าเขาบอกว่าไม่มีมันก็ไม่มีนะคะ นอกจากบางคนที่บอกว่า ไม่มีแต่มี แต่ในความมโนของคุณผู้หญิงนะคะ คือพยายามคาดคั้นนะคะ พี่จูนก็เข้าใจนะคะ ว่าตัวเราเองก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน คือเขาบอกว่าไม่มี แต่พยายามจะให้มีให้ได้ เหมือนประมาณที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะคะ ไปเสาะเฟ้นค้นหาอะไรให้เขาออกมายอมรับทั้งที่เขาอะไม่อยากจะยอมรับนะคะ มันไม่มีอะไรจริงๆ แต่พยายามเค้นให้เขายอมรับในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำนะคะ มันรู้สึกว่าอึดอัดนะคะ อึมครึมนะคะ อันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะ แล้วแต่คุณเลยนะคะ แล้วแต่คุณเลย ก็คือคุณจะทำอะไรก็คือแล้วแต่คุณเลย คือเขาให้คุณทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำแล้วนะคะ ดังนั้นก็คือว่าถ้าเขาบอกกับคุณว่าแล้วแต่คุณเลย คุณก็ไปทำได้เลยค่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ อยากจะซื้ออะไรก็ไปซื้อเลย ทำเลย อยากจะกินอะไรก็กินเลย เขาหมายความอย่างนั้นจริงๆนะคะ แต่เราผู้หญิงก็คิดไปอีกอะ มันประชดหรือเปล่าวะ อะไรประมาณนี้แหละนะ มันพูดออกมาจริงๆไหม ว่ามึงแกล้งประชดเนี่ย คิดไปเองอีกแล้วใช่ไหมคะ ผู้หญิงเนี่ยก็คือว่าคิดอะไรซับซ้อน เข้าใจคิดเข้าใจมโนนะคะ แต่คือคำพูดที่เขาพูดกับเราแบบนั้น เขาพูดจริงๆนะคะ คือ อยากจะทำอะไรก็ทำนะคะ แล้วแต่คุณเลย ก็ไปจัดการได้เลยนะคะ อะไรก็ได้ตามใจคุณ อันนั้นคือว่าเขาพูดออกมาจริงๆนะคะ เพราะเขาให้คุณตัดสินใจแล้วก็ตามนั้นนะคะ ต่อไปนะคะ ก็ลืม คุณ เราเข้ากันไม่ได้ นะคะ ก็เหมือนกับทำนองที่ว่า คบกันไปนานสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วการกระทำของเราด้วยกันเนี่ยก็คือว่ามันไปด้วยกันไม่รอด มันไปด้วยกันไม่ได้ เขาก็พยายามจะบอกเราว่าเบรกนะ เขาพยายามบอกเบรกเรานะคะ ว่าเราความสัมพันธ์ของเราไปกันไม่ได้ มันก็เป็นไปตามนั้นนะคะ ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ มันก็เป็นไปไม่ได้ แต่ผู้หญิงก็มโนอีกแล้วค่ะ ก็เราเข้ากันดีนี่นา เราก็ชอบคล้ายๆกัน แต่ทำไมเราถึงไปกันไม่ได้นะคะ เราเป็นผู้หญิงบางทีเรา ชอบเขาเรียกว่าอะไรอะคะ ชอบคิดไปเองนะคะ บางทีการที่ว่าเราหยุดอยู่กับความจริงบ้างมันก็ใช่เหมือนกันนะคะ ไม่ได้เป็นแต่ทุกคนค่ะ ตัวพี่จูนเองก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันนะ บางครั้งมโนมากเกินไปน่ารำคาญนะคะ จู้จี้ไม่ได้เรื่องเลยนะคะ ขอเวลาส่วนตัวบ้างนะ อันนี้ก็คือเวลาเขาอยู่กับเรานานๆแล้วนะคะ เราจะอยู่กับเขาทั้งวัน จะไปนู่นไปนั่นไปนี่เกาะขาเกี่ยวข้องเกี่ยวแขนกันไปทั้งวันทั้งคืน มันก็ไม่ใช่นะคะ มันก็ไม่ใช่อะไรอยู่ ติดเครื่องรถแล้วก็นั่งไปนั่งหน้ารถแล้ว อยากจะไปนู่นนั่นนี่แล้วก็ไปแล้วจะแบบเป็นติดสอยห้อยตามกันไปตลอดเวลานะคะ มันเป็นเรื่องน่าเบื่อ ถูกไหมคะ บางทีเราก็ต้อง แบ่งพื้นที่ให้เขามีการส่วนตัวบ้าง คือไปหาเพื่อนหาฝูง เล่นกงเล่นเกม ทำกิจกรรมของเขาไปเตะฟุตบอล ไปเล่นกีฬา อันนี้เราต้องปล่อยเขาไปบ้างนะคะ คือเขาอยากจะขอพื้นที่ส่วนตัว ถ้าเขาพูดแบบนี้มันก็ใช่นะคะ ก็คือว่า ขอพื้นที่ส่วนตัวนะคะ แล้วก็ ยังมีอีกค่ะ การที่ว่าเราการคาดคั้นนะคะ ในเมื่อเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปทำนะคะ มันมีสองแง่นะคะที่เราต้องเชื่อนะคะ เราต้องอันดับแรก เราต้องดูคนใกล้ตัวของเราก่อนว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไงนะคะ ถ้าพฤติกรรมเขาเป็นคนดีมาตลอด แล้วก็เขาบอกกับคุณว่าวันนี้เขาไม่เป็นอย่างที่คุณกล่าวหาเขาจริงๆ เขาก็ไม่เป็นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอีกคนนึงที่เขาเคยทำพฤติกรรมไม่ดีมาตลอด แล้วก็มาบอกคุณว่าเขาไม่ได้ทำอันนี้มันก็ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ มันมีสองกรณีดังนั้นเราสังเกตคนใกล้ตัวของคุณดีๆว่าคุณสามีหรือว่าคุณแฟนของคุณเป็นคนแบบไหนนะคะ แล้วเชื่อในสิ่งที่เขาเป็นนะคะ อย่าลืมนะคะกับคลิปดีๆของพี่จูนวันนี้นะคะ ก็คือคำพูดนะคะ 6 คำพูดของคุณผู้ชายคุณเอาไปสังเกตได้นะคะ เวลาที่เขาพูดว่า 6 คำพูดที่เขาพูดออกมาที่พี่จูนพูดทั้งหมดนี่ก็คือที่เขาพูดจริงเขาปฏิเสธจริงเขาไม่กินนะคะ มันไม่ใช่สำหรับเขา เขาพูดออกมาจริงๆ แต่เราผู้หญิงชอบมโนชอบไปคาดคั้น ชอบไปคาดหวัง ชอบไปทำอะไรที่ให้มันแตกแขนงขึ้นมา คือเขาเป็นคนไม่ซับซ้อน แต่เราเป็นคนซับซ้อน พยายามให้เขาซับซ้อนให้ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่จูนด้วยนะคะ เพื่อที่พี่จูนจะได้ทำคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ